สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เจี๊ยบจะขออามาแนะนำธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่ๆ ธุรกิจที่จะทำให้พี่ๆมีทั้งความสุขและอิสรภาพทางการเงินนะคะ แค่คุณพี่ลองเปิดใจว่าที่เจี๊ยบกำลังจะพูด ถึงเนี้ยมันตรงกับไลฟ์สไตล์ความต้องการของตัวเองไหม ที่จะทำให้คุณพี่สำเร็จในธุรกิจนี้บ้างหรือเปล่านะคะ ธุรกิจนี้ก็คือธุรกิจที่ชื่อว่าธุรกิจอินดีมนะคะ เป็นบริษัท อินดีมกรุ๊ปจำกัดนะคะ เป็นบริษัทขายตรงรูปแบบใหม่ เป็นธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภค โดยมีคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านเป็นผู้บริหารทีมนะคะ และยังมีทีมผู้บริหารที่มีความสามารถร่วมกันอีกสี่คนนะคะ โดยคุณก้องผู้บริหารของเรามีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล นำอินดีมให้ไปสู่อาณาจักรแห่งนวัตกรรม หน้าที่ของเราก็คือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิด Social Enterprise เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของเรา คุณก้องได้กล่าวไว้นะคะ ความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ความสำเร็จของพี่ๆคืออะไรบ้างคะ ความสำเร็จของบางคนก็คือมีอิสรภาพทางเวลา บางคนมีอิสรภาพทางด้านการเงิน เงินไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับชีวิต แต่ทุกๆอย่างต้องใช้เงินจริงไหมคะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยมากๆเลยนะคะ มีสามขนาดให้เลือกด้วยกันก็คือ S M L เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดอธิบายให้อีกทีในแผนรายได้นะคะ อ่า อินดีมจะรวบรวมผู้บริโภคจะสร้างผังแบบไบนารี่ ผลิตสินค้ามาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค และสมาชิกสามารถทำงานตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ บางคนชอบขาย บางคนไม่ชอบขาย อินดีมจะรวบรวมสมาชิก ทำไมต้องรวบรวมสมาชิก อินดีม ก็เหมือนกับสหกรณ์ ถ้าสหกรณ์มีสมาชิกเยอะๆ กำไรก็จะเยอะตามใช่ไหมคะ บริษัทมีผลกำไร ก็คืนผลกำไรนั้นมาให้แก่สมาชิกทุกคนนะคะ ไม่ได้เป็นการเอาเปรียบแต่อย่างใด เป็นการกระจายรายได้สู่สังคม เพราะทุกคนก็ต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้ว แค่เปลี่ยนที่ซื้อกินซื้อใช้มาซื้อที่อินดีมหรือร้านค้าพันธมิตร แค่นี้รายได้ก็จะตีกลับไปหาพี่ๆเองนะคะ บริษัทอินดีมโดยเริ่มแรกเนี่ยนะคะ คุณก้องเขาทำเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป แล้วเขาก็เล็งเห็นว่าสินค้า เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ของเราเนี่ยแหละค่ะ ยังสามารถเติบโตได้อีก แต่ยังเติบโตได้ไม่ถึงจุดนะคะ เขาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะให้มันเติบโต เพราะว่าสินค้าของไทยเรามีดี และจะทำแบบไหนล่ะที่จะให้ ไปไกลระดับโลกได้ เขาก็เลยคิดแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า อินดีม เนี่ยแหละค่ะขึ้นมา ก่อนมาเพื่อรวบรวมผู้ฐานผู้บริโภค เพื่อให้เรามีฐานผู้บริโภคจำนวนหนึ่ง แล้วทุกคนก็คือคือจะเป็นหุ้นส่วนของ อินดีม เลยนะคะ อินดีม ก็เหมือนเป็นบริษัทของพี่ๆทุกคนไปเลยนะคะ อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ผลักดันให้ไปสู่ระดับโลก พี่ๆคิดว่าดีไหมคะ ที่ใครๆก็จะได้รู้จักอินดีมไปทั่วโลกอะค่ะ พอพี่ๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเป็นไงบ้างคะ บริษัทอินดีมดีไหมคะ น่าลงทุนด้วยไหมคะ ถ้าพี่ๆสนใจพี่ๆก็ทักมาหาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเจี๊ยบจะอธิบายแผนรายได้ให้ฟังค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงแผนรายได้ของบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดนะคะ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงแผนรายได้ เราต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนนะคะ แล้วถ้าเราสมัครสมาชิกวันนี้เราจะได้รับฟรีค่าสมัคร ฟรีค่าจัดส่งสินค้าภายในประเทศ และแถมฟรีประกันอุบัติเหตุอีก หนึ่งแสน บาทไปเลยค่ะ เรามาดูสินค้าชุดสมัครกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง สินค้าชุดสมัครก็มีอยู่สามไซส์ด้วยกัน เช่น S M L ไซส์ S อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท ไซส์ M อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ไซส์ L อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เรามาดูรายได้ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ รายได้ข้อที่หนึ่งคือรายได้จับคู่ไซเคิลนั่นเองนะคะ ถ้าตัวเราแนะนำซ้าย หนึ่ง S ขวา หนึ่ง S เราจะได้รับรายได้ที่ สี่ร้อย บาท ถ้าตัวเราแนะนำซ้าย หนึ่ง M ขวา หนึ่ง M เราจะได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ และถ้าตัวเราแนะนำซ้าย หนึ่ง L ขวา หนึ่ง L เราจะได้รับรายได้ที่ สี่พัน บาทไปเลยนะคะ ถ้าให้แนะนำก็ต้องเป็น L นะคะ ส่วนรายได้ข้อที่สอง ก็คือรายได้ All Sales Sponsor หรือเรียกอีกอย่างก็คือรายได้เบี้ยขยันนั่นเองนะคะ ถ้าตัวเรา แนะนำซ้ายสองคน ขวาสองคน เราจะได้รับ All Sales ส่วนแบ่งที่ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าตัวเราเป็น M แนะนำซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน ไซส์อะไรก็ได้นะคะ เราจะได้รับ All Sales ส่วนแบ่งที่ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ ส่วนตัวเราถ้าเป็น L แนะนำคนซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน เราได้รับ All Sales ส่วนแบ่งอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ ส่วนรายได้ข้อที่สาม คือรายได้จากการบริโภคสินค้า หรือว่ารายได้จากการซื้อซ้ำนั่นเองนะคะ ถ้าตัวเราซื้อสินค้าซ้ำในเดือนนั้น หนึ่งพัน บาท ใต้ล่างของเราซื้อสินค้า หนึ่งพัน บาท สามพัน บาท ห้าพัน บาท เราจะได้รับที่ ยี่สิบ บาทต่อคนไปเลยค่ะ ส่วนถ้าตัวเราซื้อที่ สามพัน บาท ใต้ล่างของเราซื้อ หนึ่งพัน บาท เราจะได้รับที่ สี่สิบ บาท ถ้า ใต้ล่างของเราซื้อที่ สามพัน ห้าพัน เราจะได้รับที่ หกสิบ บาทนะคะ ส่วนถ้าตัวเราซื้อที่ ห้าพัน บาท ใต้ล่างของเราซื้อที่ หนึ่งพัน บาท เราจะได้รับรายได้อยู่ที่ สิบ สี่สิบ บาทต่อคนนะคะ ส่วนถ้าใต้ล่างของเราซื้อที่ สามพัน บาท ห้าพัน บาท เราจะได้รับไปเลยค่ะ หนึ่งร้อย บาทต่อคนนะคะ สมมุติว่าใต้ล่างของเรามี หนึ่งพัน คน เราก็เอา หนึ่งร้อย เข้าไปคูณได้เลยค่ะ ก็เท่ากับ หนึ่งแสน บาทไปเลยนะคะ แล้วถ้าโตข้างเดียวล่ะ เราจะได้เงินไหม โตข้างเดียวเราก็ได้รับเงินนะคะ สำหรับรายได้ข้อนี้เนาะ ก็คือตัวอย่างเช่น ถ้าเราซื้อซ้ำทุกเดือนที่ สองร้อย พี วี หรือว่า หนึ่งพัน บาท แล้วสมาชิกใต้ล่างของเราซื้อซ้ำ อ่า เหมือนกับที่เราซื้อนะคะ สมมุติว่า อ่า ใต้ล่างของเรามีลูกทีมอยู่ที่ หนึ่งล้านคน ก็เราก็เอา ยี่สิบ บาทไปคูณ หนึ่งล้าน ก็เท่ากับ ยี่สิบ ล้านต่อเดือนเลยนะคะ เราก็จะมีรายได้ตรงนี้ ยี่สิบ ล้านต่อเดือนไปเลยค่ะ แล้วบางคนบอกว่า หนึ่งล้านคนมันเยอะเกินไป มันเวอร์เกินไป ทำไม่ได้หรอก เราลองมาคิดเล่นๆกันดูนะคะ ว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้านคนก็คือ หนึ่งแสน คน แล้วเราเอา ยี่สิบ บาทคูณเข้าไป รายได้ในเดือนนั้นเราก็จะได้อยู่ที่ สอง ล้านบาทต่อเดือนเลยนะคะ แล้วถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น คน เราก็เอา ยี่สิบ บาทไปคูณ หนึ่งหมื่น ก็เท่ากับ สองแสน บาทต่อเดือนเลยนะคะ เราถ้าแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ก็คือ หนึ่งพัน คนคูณสอง คูณ ยี่สิบ บาท เราก็จะได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ แล้ว แล้วบริษัทจ่ายเยอะขนาดนี้ถูกกฎหมายไหมเนี่ย ถูกกฎหมายนะคะ บริษัทเราถูกต้องตามกฎหมาย มีสคบรับรอง รับรองมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าบริษัทของเราเป็นบริษัทสีขาวและถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนเลยค่ะ ส่วนรายได้ข้อ ข้อที่สี่ก็คือ รายได้โปรโมชั่น All Sale หรือรายได้จากการซื้อซ้ำ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นการสุ่มแจกให้กับคนที่ซื้อซ้ำ ถ้าเราซื้อซ้ำ หนึ่งพัน บาท อ่า เราจะได้อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า สุ่มคำนวณให้คนที่ซื้อซ้ำ สามพัน บาท เรา เราจะได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราซื้อ ห้าพัน บาท เราจะได้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็น เป็นรายได้ในการสุ่มแจกของแต่ละเดือนนะคะ ส่วนรายได้ข้อที่ห้า ก็คือ รายได้จากการ โปรโมชั่น Special All Sale หรือว่ารายได้จากการลุ้นหวยนั่นเองนะคะ ถ้าหมายเลขสมาชิกของเรา สามตัวท้ายไปตรงกับเลขท้าย สาม ตัวรางวัลที่หนึ่ง รับไป ห้าหมื่น บาทได้เลยนะคะ ถ้าเดือนนั้นมีสมาชิกถูกหลายคนก็เอามาหารกันนะคะ รายได้ในข้อนี้เนาะ รายได้ในข้อนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบลุ้นหวยนะคะ เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะ เสี่ยงโชคเนาะ ส่วนรายได้ข้อที่หกคือรายได้ประจำตำแหน่งค่ะ รายได้ประจำตำแหน่งตรงนี้ ตำแหน่งที่จะได้รับเงินเงินตรงนี้ก็คือตำแหน่งเริ่มจากตำแหน่ง Millionaire นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนตำแหน่ง Manager Director รับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง President รับที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตำแหน่ง Diamond President จะได้รับที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และตำแหน่ง Ambassador จะได้รับที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และตำแหน่งสูงสุดจะได้รับที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนรายได้ข้อที่เจ็ดก็คือรายได้ท่องเที่ยวโปรโมชั่นท่องเที่ยวของเรานั่นเอง รายได้ข้อนี้เหมาะกับนักท่องเที่ยวนะคะ คนที่ชอบเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเนาะ อย่างที่ไปมาแล้วก็มีมาลดีฟก็ไปมาแล้วนะคะ เวียดนามกลางก็ไปมากันแล้วเนาะ แล้วก็มีทั้งเที่ยวทั้งในและต่างประเทศอีกมากมายเลยนะคะ ส่วนรายได้ข้อนี้ของเราไม่เหมือนกับบริษัทอื่นนะคะ เที่ยวก็ฟรีก็ฟรีจริงๆนะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินเนาะส่วนรายได้ข้อที่แปดก็คือรายได้จากเว็บพันล้านนั่นเองนะคะ เว็บพันล้านก็คือร้านค้าพันธมิตรของอินดีมนั่นเองนะคะ อ่า เราก็แค่ทำการบอกต่อส่งต่อเว็บพันล้านให้เพื่อนของเราหรือว่าคนรู้จักของเรานะคะ ไม่ว่าจะผ่านช่องทาง Facebook ไลน์ Instagram หรือว่าช่องทางต่างๆนะคะ ร้านค้าพันธมิตรของเราก็ได้แก่ร้าน Big C Central Lotus Lazada Shopee Top อ่า เป็นร้านค้าที่เรา อ่า รู้จักกันดีทั้งนั้นนะคะ ก็คือเหมือนกันย้ายที่ซื้อกินซื้อใช้เนาะ ส่วนรายได้ข้อที่เก้า ก็คือรายได้ถูกดีนั่นเองนะคะ ได้รับรายได้ถึงหกชั้นลึกเลยนะคะ ส่วนรายได้ข้อนี้เราสามารถนำร้านค้าของเราเองเข้ามาขายในเว็บถูกดีได้ด้วยนะคะ ทั้งหมดที่พูดมาก็เป็นรายได้ทั้งหมด เก้า ข้อของบริษัทอินดีมกรุ๊ปของเรานั่นเองนะคะ